สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภานะครับ เรารับรถเข้าอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Vigo Champ ลูกค้าบอกเพื่อนที่โรงงานแนะนำมานะครับ ไฟหน้านะครับค่อนข้างสกปรกเก่าหมองแล้วนะครับ ตามอายุการใช้งานของรถ ทีนี้เราดูความสว่างหลอดเดิมนะได้ประมาณนี้ นะขอไฟสูงหน่อย ไฟต่ำ ระดับไฟอยู่ เก้าสิบ เซนนะ ทีนี้เดี๋ยวลูกค้านะครับ เลือกเป็นไฟหน้า Biled รุ่น Raptor นะครับ แล้วก็ ไฟวงแหวนลูกค้าไม่ใส่นะครับ จะใส่เป็นครอบแบบธรรมดานะฮะ อันนี้ก็ลดแลกแจกแถมลูกค้าไปนะครับ แล้วก็มีแถมไฟหรี่ให้ โอเค ปิดไฟเลย นี่นะฮะ เดี๋ยวเรา ติดตั้งเสร็จแล้วเรามาดูความสว่างกับความสวยงามนะว่าจะแตกต่างจากเดิมประมาณไหนนะครับ โอเค ขอตัวรื้อก่อนนะครับ อ่านี้เราก็ติดตั้งใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Biled รุ่น Raptor อันนี้ลูกค้าให้โจทย์มาคือขอไฟครอบแบบไม่มีวงแหวนนะครับ ลูกค้าชอบให้มันดูแบบเดิมๆนะ ไม่มีไฟอะไรเยอะแยะนี่ครับ Biled รุ่น Raptor นะครับ วี สอง โอเค เปิดไฟหน้าเลย นะไฟหน้านะครับ ความสว่างก็อย่างนี้เลยครับ เทียบกับตอนมาเอาขอไฟสูงหน่อย ไฟตาม ปิดไฟเลย ก็เนี่ยครับ เปลี่ยนฝาครอบด้วยนะครับ คู่หนึ่งราคาพิเศษไปนะครับ เพราะว่าทำไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วย นี่ฮะ หล่อเลยนะครับ คนละเรื่องกับตอนมาเลย นะฮะ โอเค ใครสนใจทำไฟหน้าดีๆ แบบนี้ก็ทักมาได้ครับบาสไฟซิ่งพนัสนิคมชลบุรีนะครับ เดี๋ยวขอตัวส่งงานก่อนนะครับ สวัสดีครับ